สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของตดหมูตดหมา จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สมุนไพรตดหมูตดหมา จัดอยู่ในวงเข็ม มีชื่อเรียกท้องถิ่นอื่นๆอีกว่า เครือตดหมา หญ้าตดหมา พังโหม ย่านพาโหม หรือหญ้าตดหมูตดหมานะคะ จัดเป็นไม้เถาขนาดเล็ก มีกลิ่นเหม็นเขียวเฉพาะ มีสีขาวทั้งต้น เจริญเติบโตแบบไม้เลื้อยเนื้ออ่อน ลำต้นเป็นสีเขียว ก้านใบกิ่งอ่อน ก้านช่อดอกและผลมีขนสั้นๆปกคลุมอยู่หนาแน่น ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณและประโยชน์มากมายของตดหมูตดหมากันเลยนะคะ ต้นตดหมูตดหมามีรสขม มีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ใบมีรสขมใช้ทำเป็นอาหารบำรุงกำลังคนฟื้นไข้ หรือคนชราได้ค่ะ ใบนำมาตำพอกเวลาปวดศีรษะ อาการปวดศีรษะจะดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยแก้ตัวร้อน ใช้เป็นยาถอนพิษเหล้า ยาสูบ และพิษจากอาหารนะคะ รากมีรสขมเย็น ใช้ฝนหยอดตาแก้ตาฟางหรือตาแฉะ ผลและใบใช้เป็นยาแก้อาการปวดฟัน ใช้แก้อาการอักเสบที่คอและปาก รากใช้ต้มกับน้ำดื่มจะช่วยทำให้อาเจียนนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยขับลม ยอดและเถาใช้ผสมในตำรับยาแก้ท้องอืด ยาขับลมในลำไส้ บำรุงธาตุ แก้เจ็บท้อง จุกเสียด แน่นท้องนะคะ นอกจากนี้ยังใช้เป็นยาแก้ท้องเสีย เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยขับพยาธิไส้เดือน ใช้ทาแก้ริดสีดวงทวาร ใบใช้เป็นยาแก้เริม แก้ปวดแสบปวดร้อนนะคะ นอกจากนี้ทั้งต้นยังใช้ต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาขับปัสสาวะ เป็นยาขับน้ำนมของสตรี นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้ว รากมีสรรพคุณแก้โรคตานขโมย รักษาดีซ่าน แก้ท้องเสีย ลำไส้พิการ แก้อาการจุกเสียด ช่วยขับน้ำเหลืองเสียได้ด้วยนะคะ เถามีสรรพคุณแก้ธาตุพิการ เป็นยาอายุวัฒนะ แก้ซาง ตานขโมย แก้ไข้ตัวร้อน รักษารำมะนาดท้องเสีย ช่วยขับลมในลำไส้ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับพยาธิ และใช้ทาแผลที่ถูกงูกัด ช่วยถอนพิษงูได้ด้วยนะคะ ใบมีสรรพคุณแก้ธาตุพิการ เป็นยาอายุวัฒนะ แก้ไข้จับสั่น เป็นยาระบายอ่อนๆ แก้ดีรั่ว แก้อาการคัน นอกจากนี้ดอกยังมีสรรพคุณแก้ไข้จับสั่น ช่วยขับน้ำนม หืด ไอ แก้ท้องมาร แก้ริดสีดวง นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณเป็นยาแก้สัมประชวร แก้เสมหะ แก้ฟกบวมในท้อง และช่วยบำรุงธาตุไฟนะคะ ตดหมูตดหมาใช้เป็นพืชอาหารและสมุนไพร โดยใช้ยอดอ่อนและใบอ่อน นำมากินเป็นผักสดจิ้มกับน้ำพริก แก้มกับลาบและตำมะม่วง หรือนำมาต้มหรือลวกรับประทานเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกนะคะ นอกจากนี้ยังใช้เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงเช่น โคหรือกระบือนะคะ ผลใช้ทาฟันทำให้ฟันมีสีดำ รากนำมาปลอกเปลือกแช่น้ำ นำไปตำกับข้าวเหนียวนึ่งเพื่อทำข้าวพอง หรือที่คนภาคกลางเรียกว่าข้าวเกรียบว่าวนะคะ นอกจากนี้เรายังใช้ปลูกเป็นไม้ประดับ ด้วยการปลูกให้เป็นค้างให้ไม้เลื้อย ดอกมีขนาดเล็กแต่ออกดกมีสีสันสวยงามค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผักหรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ